แม่นบ่
ปกติเป็นคนเรียบร้อยฮะ มาเป็นร้อยก็เรียบนะคะจัดไป เจ้า อย่าอยู่เฉยๆ
你好吗 Hi Hello สบายดี มื้อนี้สิออกมาแก้ข่าวเด้อ สำหรับ เอฟ ซี แอป TikTok หลายคนเข้าใจว่าข้อยแม่นคนจีน หรือบางคนเข้าใจว่าแม่นข้อยแม่นคนลาวสูง พวกเจ้าคิด ผิดแล้ว <laughs> เพียงแต่ว่า หน้าตาเขาเจ้ามัน คล้ายคือข้อยซื่อเนาะบางคนก็ว่าข้อยแม่นอ่า แม่นผู้บ่าว เอ็ม วี เอ วี หั้นบ่ที่ว่า อยู่กับสาวใส่เสื้ออิหยังว่าใส่เสื้อสาวหนุ่มอิหยังหั้นนะ เนาะบางคนก็ว่าข้อยคืออ้ายอั่นอ้ายหัวล้านนั่นบ่ เอ๊ะ มันคล้ายกันเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อขออภัยขออภัยบ่แม่นเนาะแต่ก็ยินดีรู้จักทุกคน แล้วไผก็ว่าว่าข้อยแม่นคนจีน ไผก็ว่าข้อยแม่นคนจีน แม่นข้อยแม่นคนจีน ข้อยเป็นคนเว้าจริงเนาะข้อยข้อยคนข้อยเฮ็ดจริง และข้อยก็บ่ได้หลอกลวงไผนะคนจริงเด้อคนแท้ๆนี่ล่ะ <laughs> ยังบ่หยุด
ปกติเป็นคนเรียบร้อยฮะ มาเป็นร้อยก็เรียบนะคะจัดไป เจ้า อย่าอยู่เฉยๆ ปกติเป็นคนเรียบร้อยฮะ มาเป็นร้อยก็เรียบนะคะจัดไป เจ้า อย่าอยู่เฉยๆ